โลวัสกายอยู่กับผม TX Bonball นะฮะวันนี้อยู่กับเจ้าเรือ Novorossiysk เจ้านี่นะครับวันนี้ผมลองเอามาแต่งใส่เครื่องบินแบบ tier 3ดูนะใส่พวกอาวุธอัตมาก้าปืน ASW Rocket แล้วก็ยัส39 Griffin แล้วก็เจ้า Black Widow แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ของอเมริกานะครับ AA เป็นทันสมัยเลย OSU แล้วก็ Hurricane Tail นะฮะผมอยากรู้ว่ามันจะไปสามารถไปฆ่าใครใน tier 3ได้ไหมเดี๋ยวเราไปติดตามกันดูนะฮะไปดูในเกมกันครับใครมาถึงตรงนี้ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe หรือกด Donate กดบริจาคเนี่ยสามารถทำได้เลยนะฮะคอมเมนต์ด้านล่างเตรียมพูดได้เลยว่าคลิปนี้เป็นยังไงไปดู gameplay กันดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปกันครับไปกันโอ้เรือมันสีสวยจริงๆ ไม่ได้เราต้องบินไปทางนู้นนะฮะ เราจะมาอยู่กลางทุ่งแบบนี้ไม่ได้ เป้าหมายเราคือซุยคาคุ ซุยคาคุอยู่ใสอยู่โน่นบินมานู่นแล้ว เราพบเครื่องบินแล้วหนึ่งลำ รอด้วยเพื่อนเลิฟฉันไปหานายด้วย โอ้ยไม่ได้บินถึงฝั่งเลย มันบินมาแล้วเครื่องบินขับไล่ฉันอยู่ไหน อ้าวบินอย่างนี้ กลางน้ำแบบนี้ missile ไปแดกฮะบอกเลย อย่าประมาท เรือของฉัน กูซวยแล้วกูโดนแล้วฮะกูโดนเล่นแล้ว โอ้ชิบหายแล้วเฮ้ยเมื่อกี้จบล้านสี่ไม่ได้อัด ตานี้โดนยับยับ ตานี้โดนยับยับเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ขอโทษได้ไหมล่ะ แต่ผมก็ยังที่หนึ่งของทีมนะ โอ้โหแล้วเจอเกิดตรงนี้ด้วยนะ อะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดครับพี่น้อง เราต้องป้องกันตัวเองให้ได้ ฝั่งเขาไม่มี CV มั้ง มีเวียนอฟอยู่ ได้อยู่ เป็นไง เป็นไง โดนไปดีทิ้งระเบิดใส่หน้าไปอีกทีนึง จรวด3มาท้าจรวด2หน่อยปะล่ะ เอาครับจรวด3มาท้าจรวด2กันได้หมดเปล่า ยิงใส่ยับยับ มันขับเรือหนีเรามันขับเรือหนีเรา มันขับเรือหนีเรา ขับเรือหนีเรา เราอยากไปเก็บ กิฟเฟรนไปแล้ว รับคำสั่งบัญชาการ ขอคำสั่งยิงจากระยะ5 กิโลเมตร เริ่มจู่โจมได้ เราถูกโจมตีเราถูกโจมตีไม่ได้ไม่ได้ เรากำลังโจมตีด้วยบันไซ <laughs> กูเลยไม่ได้บันไซเลย โอ้มึงก็แอบเป็นบอทเลยชิบหาย อุยานอฟจะหนีไปไหน เอาไปแดก รายกาดรายกาด เฮ้ยเครื่องบินติดตึก สวย ก็คืออย่างเงี้ยเหรอ ไม่โจมตีอย่างเงี้ยเหรอ บอทละมั้งอันเนี้ย ชื่อก็บอกอยู่บอท อันนี้พิทักษ์นี่น่าจะคน ใช่ปะพิทักษ์โคตรเกณฑ์อ่ะ คนจริงๆด้วยคนไทยด้วยนะพิทักษ์เนี่ย สวัสดีครับพิทักษ์ เอาละเครื่องบินเริ่มมาละเริ่มโจมตีมาที่ผมละ ผมโดนโจมตีละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะโจมตีมัน ด้วยทุกอย่างที่เรามี คิดว่ามันง่ายอะฆ่า Bonball นะฮะ คิดมันง่ายเลยนอน รู้จักเปล่าฮะ เป็นไงล่ะ หมดตี้ ได้เวลาแอบบ้างละเอายับไปตีมันก่อน โอ้โห <laughs> กลับไปล้านกว่า มันขับเรือไปไหนของมันวะ ยังไงก็แตกแตกด้วยเราด้วยเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะเป็นไงเรียบร้อย ฆ่าคนสนุกจัง ฆ่าบอทก็สนุกจริง ว้าว กูจะไปยังไงกูไปตามเพื่อนกูแล้วกัน โอ้โหแมสซาจะรอดไปเนี่ยเอ็นเตอร์ไพรส์ ขอไปเจอแบบ tier 3ปกติบ้างได้ไหมอ่ะที่ไม่ใช่แบบ tier 4อ่ะ แม่งแมสซาอย่างเงี้ย2ลำใครจะไปชนะได้ <laughs> ใครจะไปชนะได้เหรอ เอาอะไรไปชนะวะเนี่ย ตืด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  โอเวนกรรมโอเวนกรรม เวนกรรมโอเวนกรรม เฮ้ยโอ้โหเอาละวะด่านนี้ยังไงวะเนี่ย ผมเดินขวาเต็มกำลังดีกว่า เดี๋ยวจัดยัดบินไปตานี้สบายฉันแหละไม่มี yamato เอ้ยไม่มีเครื่องบินแต่มี yamato ยังไงวะเนี่ยบินมาแล้วน่ะ ใช้ฮอบินมาวะ เอา yamato กันเลย โอ้ยอุ้ยโดนไปดิโดนไปหนึ่งตอก ไปเลย รู้มากด้วย โถ่เอ้ย yamato แม่งเข้ามา เป้าอ่ะ ถ้าไม่เฝ้านี่เสร็จเราแล้วเนี่ย มีคนแหลมมามีคนแหลมมา ติดไหมโอ้โหติด มาฮะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ เบ๊ะเข้าให้ ป่ะกลับมาลูก ถ้าลูกไม่กลับมาเนี่ยโอ้จะแย่แล้วนะ เฮ้ยทำไมเราตายกันไวจังวะ แล้วเรือดำน้ำฝั่งขวานี่เอาไงเนี่ย ชิบหายแล้ว ไรแค่นเอ้ยไปอยู่ไหนวะน่ะไม่อยู่วะน่ะ ความซวยจะบังเกิด ความซวยจะบังเกิดถ้าเราไม่สามารถเก็บลำนี้ได้ โอเค กลับมาสู่เกมแล้วกลับมาสู่เกม เฮ้ยไรแค่นมันเล่นยังเล่นยังไงของมันวะปกติไม่ใช่เล่นอย่างนี้นี่ ข้างหน้ากูเลยคราวนี้ ไม่ใช่ปกติมันไม่เล่นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอวะ ไอ้การเองไม่เล่นแอบอยู่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ จบกันภารกิจวันนี้นะฮะสำเร็จ1ไม่สำเร็จ2นะครับเอาเป็นว่าเล่นขำๆได้นะสำหรับเจ้า RF Novorossiysk นะแต่ผมว่าจริงๆสมควรจะเอาเรือ tier 2ไปเล่น tier 3ได้นะฮะโดยที่อาจจะอัปเกรดขั้น downgrade ขั้นมาอย่างเงี้ยนะแบบถ้าไปเล่น tier 3 status ก็จะอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรือทุกลำจะได้มาเล่นรวม tier กันได้นะครับโอเควันนี้ก็ขอลากันไปก่อนยังไงใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็นานๆพี่บอลจะทำทีนะเหนื่อยมากเลยคอนเทนต์อย่างเงี้ยนะฮะเจ็บใจ <laughs> แล้วก็ฝากติดตามกด Subscribe กดไลค์นะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับรอบหน้าโชคดีเสียปืนครับสวัสดีครับ